ห้า มงคลจักรวาลใหญ่ <coughs> สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตา ปุญญาธิการัสสะสัพพันตรายานิวารานะสมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสมหาปุริสารคานานุภาเวนะอสิตยานุปยัญชนานุภาเวนะ อัตุตตรสัตตมังคลานุภาเวนะฉัพพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะปารมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะ เยยธรรมานุภาเวนะจตุราสิติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะ นวโรกุตตรธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปติยานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจายานานุภาเวนะทัสสะภรายานานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตตานุภาเวนะ รัตนัตยาสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโรคาโสกุปัฏฐวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินาสันตุ สัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพะสังกัปปะตุยหังสมิชันตุทีฆายุตาตุยหังโหตุสัตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปะพาตวานาภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตา สัทธาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุทธิภวันตุเต นักขตยาขปูตานังปปะขหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปัฏฐเว นักขตยาขภูตานังปปะขหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปัฏฐเว นักขตยาขภูตานังปปะขหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปัฏฐเว สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อาตีตังนานวาคะเมยานปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหินันตังอปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุภรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะกิจจามาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตามตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาทคือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สาธุ